ครับวันนี้ผมหมอวิสิฏฐนะครับจาก SVJ Clinic นะครับ วันนี้หมอจะมา แนะนำเครื่องเลเซอร์ตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า Vbeam นะครับ Vbeam เป็นเลเซอร์ Pulse Dye นะครับที่ให้ความยาวช่วงคลื่น ห้าร้อยเก้าสิบห้า นาโนเมตรนะครับ เจ้าตัว Vbeam เนี่ย มันเป็นเลเซอร์ที่เราเอามาใช้ในทางการแพทย์เนี่ยนานมากแล้วประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีได้ละนะฮะในช่วงต้นเนี่ยของการใช้เนี่ยเรามาใช้เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาโรคผิวหนังนะฮะโดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดเช่นปานแดงในเด็กนะครับ ต่อมาวิวัฒนาการทางด้านการ เทคโนโลยีของเลเซอร์ของ Vbeam เนี่ยมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะเราจึงเอา Vbeam เนี่ยมารักษาในเรื่องของ cosmetic มากขึ้น เพราะมีหมอหลายๆท่านเนี่ยเอาเลเซอร์ตัว Vbeam เนี่ยเข้ามายิงรอยแดงของสิวนะฮะซึ่งก็ได้ผลดีมากนะครับแต่ของ ทาง เอส วี เจ เราเนี่ยผมยังไม่ได้จบแค่รอยแดงของสิวนะฮะเนื่องจาก ทางคลินิกของเราเนี่ยหมอได้วาง concept เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาสิวไว้เนี่ยเรามีกฎอยู่หนึ่งข้อที่เป็นกฎ กฎใหญ่เลยของคลินิกเราก็คือว่าเราจะเป็นคลินิกที่ไม่ใช้สเตียรอยด์นะฮะ เพราะฉะนั้นเราในการรักษาสิวของหมอเนี่ยเราก็จะไม่มีการใช้ การกดสิวการฉีดสิวหรือการทาครีมที่เกี่ยวกับสเตียรอยด์ทั้งสิ้นนะครับหมอก็เลยเอาตัว Vbeam เนี่ยเข้ามาร่วมในการรักษาสิว ร่วมด้วยคือไม่ได้ใช้แค่รักษารอยแดงเพราะหมอสังเกตว่าเวลาที่เรายิงรอยแดงไปเรื่อยๆเนี่ยผิวเวนรอบๆรอยแดงเนี่ยมันก็แข็งแรงขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอา Vbeam เนี่ยมารักษา ปรับปรุงในเคสที่ติดสเตียรอยด์ติดยาหรือมีอาการผิวบางมีอาการหน้าแดงโดยไม่ทราบสาเหตุโดยเทคนิคการยิงเนี่ยก็เป็นเทคนิคของหมอที่เราเอามายิงกับคนไข้นะฮะซึ่ง ผลที่ได้เนี่ยน่าประทับใจมากมันทำให้คนไข้ที่ติดสเตียรอยด์ติดยาอยู่เนี่ยสามารถเลิกการใช้ยาในการรักษาสิวได้เลยนะฮะโดยการ ใช้ Vbeam เนี่ยใน concept ของมันเนี่ยคือเราให้พลังงานที่ดีมันจะทำให้ เวลาที่เรายิง Vbeam ไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ผิวเนี่ยโครงสร้างของผิวหนังเนี่ยแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะฮะแต่ไม่ได้เร็วมากนะฮะมันจะค่อยๆแข็งแรงทีละนิดช้าๆช้าๆช้าๆแต่พอทำไปเรื่อยๆประมาณสัก ห้าถึงหก ครั้งเป็นอย่างน้อยเนี่ยผิวจะเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วคนไข้ก็จะเริ่มรู้สึกว่าสู้แดดมากขึ้นสู้แสงมากขึ้นสามารถใช้ชีวิตตามประจำวันได้ดีขึ้นนะฮะผิวแพ้ง่ายอาการแพ้ของผิวก็ลดลงนะครับ หมอจะ ลองมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องมือตัว Vbeam นิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่อง เครื่อง Vbeam นะฮะ Vbeam ของของ เอส วี เจ เราเนี่ยเป็น Vbeam เขาเรียกว่า Vbeam ทู นะฮะเป็น Vbeam รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Vbeam เป็นรุ่นโมเดลที่ชื่อว่า Protecta นะครับเป็นรุ่นที่ท็อปที่สุดรุ่นสูงที่สุดของ Vbeam นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ได้ในการรักษาโรคที่เกี่ยวกับเส้นเลือดเนี่ยได้เกือบทุกโรคนะครับเพราะเป็นตัวที่มีหัวทิปให้รักษาได้มากที่สุดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าจอ display ซึ่งเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพลังงานเนี่ยได้ตามความต้องการของหมอแต่ละท่านที่อยากจะยิงนะครับซึ่งมันก็จะดีกว่าเครื่องมือที่ไม่สามารถที่จะปรับ พลังงานได้เลยนะครับการปรับพลังงานได้มากๆเนี่ยก็สามก็ทำให้หมอแต่ละท่านเนี่ยสามารถวิเคราะห์วินิจฉัยแล้วก็ สามารถปรับเปลี่ยนการรักษาได้ดีมากขึ้นนะครับวันนี้ก็หมอก็จะ มาทดลองนะฮะมามาแสดงสาธิตการยิงเลเซอร์ตัว Vbeam ให้ดูนะครับจะมีคนไข้ถามหมอมากเลยว่าการยิงเลเซอร์ตัว Vbeam เนี่ย มันทำให้ผิวบางหรือเปล่าผมตอบไว้เลยนะฮะว่ามันไม่ทำให้ผิวบางมีแต่จะทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นนะฮะภายหลังการยิงเลเซอร์เนี่ยสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติเช่นคนเดินเข้ามาในคลินิกเนี่ยยิงเสร็จปุ๊บสามารถเดินออกไปเนี่ยโดนแดดโดนอะไรได้ตามปกติจะไปฟิตเนสต่อนี่ได้เลยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงกับตัว Vbeam นะครับ เอาครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาสาธิตยิง Vbeam ในการรักษาเรื่องของรอยแดงให้ดูนะครับ ครับ โอเค โอเค ครับโอเค เทคนิคการยิง Vbeam เนี่ยเราก็จะสังเกตว่ามันจะมีความรู้สึกนะฮะมันจะมีสเปรย์เย็นๆพ่นออกมาก่อนนะฮะแล้วก็จะตามมาด้วยความร้อนนะฮะที่ตาคนไข้อาจจะเห็นแสงสีส้มๆนิดหน่อยนะฮะ ในการถ่ายรูปเนี่ยในการอัดวิดีโอก็จะเห็นอาจจะเห็นเป็นแสงแวบๆวาบๆขึ้นมาได้นะครับโอเคหนึ่งสองสาม โอเคอันนี้นะฮะเป็นการยิง เลเซอร์ Vbeam นะครับ ก็จะมีคนไข้ถามมามากมายเลยว่ายิงแล้วมันเจ็บไหมเจ็บไหมครับ ไม่เจ็บโอเคตัว Vbeam จะเป็นตัวเลเซอร์ที่สบายๆนะฮะไม่ได้มีอาการเจ็บอะไรหลังทำนะครับสุดท้ายนี้ก็ คงจะเห็นคลิปอันนี้แล้วหมอก็คิดว่า คลิปอันนี้จะ เป็น เป็นเป็นเป็นคลิปที่โชว์เกี่ยวกับเรื่องของประสิทธิภาพของ Vbeam การรักษาของ Vbeam นะฮะคงจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่รับชมไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณมากครับ